สวัสดีครับพี่น้อง มาพบพ้อกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ นายฮ่างคนบ้านนา มากบอ้อย เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง กบอ้อยหรือว่าถมอ้อยนี่ละ ถือว่าเสร็จสิ้นแล้ว สำหรับการปลูกอ้อย ในปีนี้ ก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องผู้ที่กำลัง ขมักเขม้น ที่กำลังตัด แล้วก็กำลังปลูกเนาะพี่น้อง หลายหม่องหลายบ่อน กำลังเขียว เพราะว่า หลังจากที่จะปลูกอ้อยแล้วก็ พี่น้องก็สิลงเกี่ยวข้าวเนาะพี่น้อง หรือบางหม่องบางบ่อน ก็เริ่มเก็บเกี่ยวกันแล้ว สำหรับการปลูกอ้อยมื้อนี้ก็ถือว่า เป็นบรรยากาศที่ บ่ร้อนพี่น้อง การถมอ้อยหรือกบอ้อยมื้อนี้ถือว่าบ่ร้อน การถมอ้อย ใส่รถไถน้อยเดินตาม ในการถมพี่น้อง ขึ้นอยู่กับเรา ต้องการ สิถมน้อยถมหลาย ก็เฮ็ดได้ง่าย ขึ้นอยู่กับ การปรับเองเนาะพี่น้อง สำหรับพี่น้อง ถนัดแบบใด ก็คิดว่าพี่น้องสิใช้งานแบบนั้นพี่น้อง บ่ว่าสิ ใช้รถไถ รถไถใหญ่ ก็แล้วแต่ความสะดวก แต่ว่าเราใช้รถไถน้อยเดินตาม ในการกบลงร่อง เป็นแปลงสุดท้ายของปีนี้พี่น้อง สำหรับพี่น้องใช้พันธุ์ใดก็คอมเมนต์ มาใต้คลิปเด้อพี่น้อง พี่น้องใช้พันธุ์ใดแหน่ ก็ซอยบอกซอยแชร์ประสบการณ์ซึ่งกันและกัน มาไว้ใต้คลิป คอมเมนต์กันเข้ามาพี่น้อง แบ่งปันประสบการณ์ ความรู้ ถึงความรู้เก่าและก็ความรู้ใหม่ มาผสมประสานกัน เพื่อปรับใช้ในหลายมิติพี่น้อง การเกษตร ก็เคยย้ำตลอดเนาะพี่น้องว่าการเกษตร บ่มีหลักสูตรตายตัว ขึ้นอยู่กับวิธีการ ของแต่ละคนแต่ละท่าน ที่สิปรับใช้แล้วก็ประยุกต์เฮ็ดเอา ร่องเรายังใส่ร่องมาตรฐานอยู่พี่น้อง จั่งใส่ความถี่ความห่างอยู่ที่ เมตรยี่สิบ ในการชักร่องหรือยกร่องนี่ละ พื้นที่ข้างล่างนี่ก็สิ ก็สิได้ปลูกช้ากว่าหมู่จักหน่อยพี่น้อง เนื่องจากสิปลูกช่วงกลางตุลา หรือปลายปลายตุลาคือหมู่ก็สิบ่ได้พี่น้อง เนื่องจาก เป็นพื้นที่ไร่นาเก่า สิมีความชุ่มชื้นหลาย กว่าพื้นที่ โนนพี่น้อง สิปลูกพร้อมหมู่บ่ได้ มาส่งกำลังแรงใจ หาพี่น้องเกษตรกรทุกทุกท่าน ที่กำลังปลูกอ้อยหรือตัดอ้อยอยู่ แปลงอยู่ใต้ของปีพี่น้อง สำหรับมื้อนี้นายฮ่างคนบ้านนา ก็สิขอลาพี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้ เอาไว้พบพ้อกันใหม่มื้อใหม่มื้อหน้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ